สวัสดีค่ะ วันนี้ถ้ายังคิดเมนูอะไรไม่ออกนะคะ ครัวพี่กัญญ์ขอนำเสนอเมนูนี้เลยค่ะ ข้าวต้มกระดูกหมูอ่อนค่ะ เสิร์ฟตอนร้อนๆ อร่อยคล่องคอค่ะ ถ้าใครสนใจตามพี่กัญญ์ไปลงครัวเลยค่ะ เริ่มจากการทำน้ำซุปค่ะ วันนี้พี่กัญญ์ก็ซื้อซี่โครงหมูอ่อนมา2ชิ้นนะคะ แล้วก็กระดูกหมูอ่อนใบพายค่ะ 2ชิ้น เอาไว้กินเนื้อ แล้วก็กินกระดูกอ่อนเป็นแคลเซียมค่ะ ก่อนจะไปทำน้ำซุปนะคะ ต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนค่ะ พี่กัญญ์ก็ใช้เกลือแกงนะคะนำมาคลุกเคล้าค่ะ แล้วก็ถูถูถูนะคะ เอาเศษสกปรกออกค่ะ หลังจากนั้นก็ล้างทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่า หลายๆรอบค่ะ จนมั่นใจว่าสะอาดและปลอดภัยค่ะ หลังจากนั้นก็นำมาหั่นชิ้นตามชอบนะคะ ส่วนกระดูกอ่อนใบพายเนี่ย พี่กัญญ์ก็จะหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆหน่อยนะคะ แต่อันนี้กระดูกอ่อนค่ะ แข็งมากสำหรับพี่กัญญ์นะคะ ก็ต้มไปแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวมันก็เปื่อยเองละค่ะ ส่วนไขมันที่ไม่เอานะคะ ก็เลาะออกบางส่วนค่ะ ส่วนเครื่องหอมนะคะ พี่กัญญ์ก็จะมีรากผักชีค่ะ แล้วก็กระเทียมค่ะ นำมาบุบๆเตรียมไว้ค่ะ ได้เวลาตั้งหม้อแล้วค่ะ ใส่น้ำลงไปนะคะ พี่กัญญ์ใช้น้ำ 1.5 ลิตรค่ะ ลงเกลือเล็กน้อยนะคะ คนให้เกลือละลายค่ะ หลังจากนั้นก็เอากระดูกหมูใส่ลงไปเลยค่ะ อย่าเพิ่งเปิดไฟนะคะ ใส่เครื่องหอมนะคะ ก็คือรากผักชีแล้วก็กระเทียมค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะก็จะเป็นการต้มกระดูกหมูทำน้ำซุปค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาจุดไฟค่ะ รอน้ำเดือดค่ะ พอน้ำเดือดก็จะมีฟองขึ้นมาแบบนี้นะคะ เป็นคราบเลือดคราบไขมันที่ยังคงตกค้างอยู่ในกระดูกหมูค่ะ ค่อยๆช้อนฟองออกเป็นระยะระยะจนฟองเหลือน้อยที่สุดค่ะ หลังจากนั้นก็หรี่ไฟลงค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ ค่อยๆเคี่ยวค่ะ หลังจากผ่านไปแล้ว1ชั่วโมงครึ่งนะคะ กระดูกหมูของพี่กัญญ์ก็เป็นประมาณนี้เลยค่ะ ระดับของความเปื่อยแล้วแต่ความชอบเลยค่ะ ส่วนบ้านพี่กัญญ์เนี่ยชอบเปื่อยประมาณนี้นะคะ เปื่อยแต่ไม่เละค่ะ แต่ก็ได้น้ำซุปที่เคี่ยวออกมานะคะ อุดมไปด้วยแคลเซียมแล้วก็คอลลาเจนเต็มๆเลยค่ะ แต่ถ้าใครชอบเปื่อยมากๆนะคะ ก็สามารถเคี่ยวต่อได้เลยค่ะ แค่นี้พี่กัญญ์ก็พอใจแล้วนะคะ ยกขึ้นได้เลยค่ะ พี่กัญญ์ก็จะแยกเอาน้ำซุปออกมาต่างหากนะคะ เพราะว่าน้ำซุปเนี่ยเดี๋ยวจะไปทำข้าวต้มค่ะ แล้วก็เหลือน้ำคลุกคลิกไว้หล่อเลี้ยงกระดูกหมูที่คงเหลืออยู่ในหม้อค่ะ ขั้นตอนการทำข้าวต้มค่ะ พี่กัญญ์ก็จะใส่น้ำแช่เห็ดหอมลงไปผสมนะคะ หลังจากนั้นก็ต้มจนน้ำเดือดค่ะ พอน้ำซุปเดือดผุดๆแล้วเนี่ย พี่กัญญ์ก็จะใส่ข้าวสารลงไปค่ะ ข้าวสารที่ล้างแล้วนะคะ ก็จะมีข้าวหอมมะลิค่ะ 80% แล้วก็ข้าวเหนียวอีก 20% ค่ะ สำหรับ1ถ้วยตวงข้าวค่ะ พี่กัญญ์ก็จะใช้เห็ดหอมที่แช่จนนิ่มแล้วนะคะ หั่นเป็นชิ้นใส่ลงไปต้มด้วยค่ะ เพิ่มความหอมค่ะ บ้านพี่กัญเนี่ยชอบกินข้าวต้มแบบเข้มข้นเหนียวเหนียวหนืดหนืดนะคะ พี่กัญก็จะคนบ่อยนิดนึงค่ะ เพื่อที่จะให้ยางข้าวเนี่ยออกมานะคะ และการที่คนบ่อยๆนะคะ ก็จะทำให้ข้าวสารเนี่ยไม่ลงไปนอนก้นหม้อค่ะ ไม่นั้นไหม้ขึ้นมาเนี่ยเสียเลยนะคะ ที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยสูญเปล่าเลยค่ะ พอข้าวสุกนะคะ พี่กัญก็จะใส่ในส่วนของกระดูกหมูลงไปค่ะ แล้วก็ปรุงรสนะคะ ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย แล้วก็พริกไทยป่นค่ะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วก็ชิมรสตามชอบเลยค่ะ สุดท้ายนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ ลงต้นหอมค่ะ แล้วก็ส่วนก้านของใบขึ้นฉ่ายลงไปต้มสักพักหนึ่งนะคะ หอมมากเลยค่ะ พร้อมทานมากเลยค่ะ หลังจากนั้นลงใบขึ้นฉ่ายค่ะ แล้วก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ พี่กัญขอทำกระเทียมเจียวสักหน่อยนะคะ เอาไว้โรยหน้าค่ะ ใส่น้ำมันนะคะ แล้วก็ลงกระเทียมได้เลยค่ะ หลังจากนั้นค่อยเปิดไฟนะคะ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนค่ะ ค่อยๆเจียวนะคะ จนเริ่มเหลืองแล้วค่ะ ตักขึ้นได้เลยค่ะ พี่กัญก็จะกรองเอาน้ำมันออกค่ะ และกระเทียมที่ได้เนี่ย ก็ทำการเกลี่ยๆนะคะ ให้ความร้อนกระจายค่ะ ไม่นั้นมันยังจะสุกต่อนะคะ ว้า เหลืองอร่าม เสร็จแล้วค่ะ พร้อมที่จะเสิร์ฟมากเลยค่ะ มาทานกับพี่กัญไหมคะ ถ้าใครชอบเมนูนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่กัญทำเมนูต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้พี่กัญขอตัวไปทานก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ